ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วย วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits นะ เราก็เคยเล่นไปแล้วนั่นแหละ แต่เราแบบเปิดตัวคนอื่นเขาจะแบบเปิดตัวแบบเท่ๆเรา เราเปิดตัวธรรมดาเลย เราใช้ผลไก่ทั้งนั้นเถอะ มันไม่ค่อยดีมากผลเนี้ย ผลแสง ผลแสงถ้ามันเลเวลตันมันก็จะโหดกว่านี้ แต่อันนี้ไง เราเลเวลไม่ตัน เพราะเราเปลี่ยนผลทุกวัน บางวันเราไม่อยากเปลี่ยนเราก็ไม่อยากเปลี่ยน วันนี้ปกติจะลงคลิปเมื่อก่อนก็จะลงไม่ค่อยบ่อย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยบ่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะช่วงนี้การบ้านเยอะมาก เดี๋ยวคนที่เลเวลอะ เลเวลแปดสิบอะแปดสิบกว่า มันต้องใช้ผล ผลไอ้นี่ได้แล้ว ต้องใช้ผลสายฟ้า ไม่รู้เรียกผลอะไรนะ แต่เราจะเรียกว่าผลสายฟ้า เพราะเราไม่ค่อยดูวันพีซ เราลองมาเล่นปุ๊บ มันสนุก เราก็เลยเล่นต่อเลย ผลเลเวลแปดสิบไง เขาอะก็จะใช้ผลสายฟ้ากันแล้ว แต่เราอะผลเลเวลแปดสิบเอ็ดใช่ไหม เรายังใช้ผลอะไรอะ ผลยางยืดอะ โอ๊ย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 เดี๋ยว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 อืมอืมฮะเราก็จะใช้ผล ไม่รู้อ่ะ มันตอนนั้นใช้ผล ไม่น่า ไม่ใช่ใช้ผลสิ ใช้ดาบอย่างเดียวเลย ตอนนั้นยังไม่มีผลด้วยซ้ำมั้ง แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งอะเลเวลแบบกำลังยังไม่เพิ่มหรอก เพราะว่ามันอัพช้า เลเวลมันยังไม่อัพใช่ไหม เราวัดทำไมช้าจัง เราไปใช้แบบเราเก็บผลแสงได้ไงปุ๊บ เรานึกว่าสับปะรดไง เราเห็นว่าตอนนั้นเราแบบเพิ่งมาเล่นใหม่ๆใช่ไหม เรานึกว่าสับปะรด เราก็งง เอ๊ะ Blox Fruits มันมีสับปะรดด้วยเหรอ แล้วก็เลยเก็บลองกิน แล้วเราก็แบบ คือผลอะไรอะเราเลยลองไปถามพี่เราที่พี่เราเลเวลแบบเล่นแบบโหดมาก เราไปถามพี่เราปุ๊บ ปับ พี่เราบอกว่า เฮ้ย ผลแสงมันดีมากเลย พี่เราก็แคปแบบ พอช่วงนั้นแบบผลแสงมันราคาแพงอยู่ไง แต่ช่วงนั้นอะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นหรอกที่มีผลแสงอะ อืม แล้วเราก็เก็บได้ แล้วพี่เราก็แคปไปให้พี่เพื่อนพี่เราดูว่ามีผลแสงแล้วนะ พี่เราไปอวดพี่ เอ้ย พี่เราไปอวดเพื่อน เอ้ย พี่เราไปอวดเพื่อนพี่เรา บะแล้วเพื่อนพี่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะทำอะไรอยู่ นะ ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นเลย วาย คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่า ต้องแบบ รีบไปทำการบ้านอะไรด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบตกน้ำ ตรงนู้นก่อน วิวเขาบอกว่าผลแสงเป็นผลที่ไวที่สุดในเซิร์ฟ ไม่เชื่อแล้วว่าผลน้ำแข็งไวกว่า เพราะว่ามันสามารถใช้นี้ได้แบบเนี่ยแบบนี้ฟึบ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 ถ้ามีลูกเตะก็ฟืบไปเว้ย ไปไกลกว่า มันไวกว่ามั้ง มันเดินด้วยแหละ มันเลี้ยวรถคดเคี้ยวได้ เนี่ยไอ้ผลคลื่นสึนามิอะไรเนี่ย มันชื่อว่าผลอะไร เราอยากรู้มากเลย เราไม่เคยเห็น เอ้ย เราเคยเห็นหลายรอบแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร โอ้โห สงสัยมันฆ่าคน อือหือ อือหือ ฝั่งนี้ล่ะ อือหือ อือหือ ดูในกล่องก่อน ไม่ดูดีกว่า ไม่ดูของมันน้อย ดูไปก็โดนด่าว่าไอ้นี่มันไก่ นี่มันของน้อย ฟิว ฟิว จะถึงแล้ว ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านคนผมจะเปิดหน้า แต่ก็ฝันไปเถอะ ไม่มีหรอก ผู้ติดตามล้านคนเนี้ย ไม่ทางได้หรอก ไม่มีคนมาขอผลหรอก โอ้โห ผลอะไรนั่น เดี๋ยวมันฆ่าผม เดี๋ยวมันฆ่าผม น้อยจัดดันนั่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 น ผลมังกรหรือเปล่า หรือผลอะไร ขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้จริงๆ What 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 โทษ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 เพื่อน โอ้โห มันยังตามไม่เลิก มันตื้อไม่เลิก หนีดิครับ บินหนีดิครับ รออะไร มันบินตามไม่ได้ แล้วก็ต้องหนี มัน มันบินตาม มันบินตาม มันตกน้ำ โอ้ my god ปลาเถื่อนอะไรปลานอน อะไรเนี่ย ตามไม่ทันแล้ว ข้างหน้าไม่น่าจะมีเกาะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องเกาะ แบบเนี้ยมีคนชอบบอกว่า แบบนายเติมนะแมปเนี้ยนายเติมเยอะนะเนี่ย แมปนี้นายเติมนะ ผมก็ตอบกลับไปว่าเราไม่ได้เติมเลย หรือว่าจะเติมเลย มันก็ฮะ จริงดิ แล้วพอเวลาผมบอกว่า ผมพิมพ์ผิดไงผมพิมพ์ว่าส่งผล ส่งผลปีศาจให้เขาก็บอกว่า เอาผลสายฟ้านะเอาผลแสงนะเอาผลนู่นอย่างนี้ เขาคิดว่าผมจะซื้อ ซื้อไงซื้อใน ไอพ่อค้าในเกาะกลางนั้นอะ เกาะกลางตรงนู้นอะเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเกาะกลางแล้วมันต้องส่งด้วย Robux ไง ส่งด้วย Robux ผมก็เลย บอกว่าไม่ใช่เราจะสุ่มผลให้ แล้วเดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits บ่อยๆเลย ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits เนี่ยแบบเนี้ยบ่อยๆเลย อืมผมจะมาทำแบบคลิปแบบแนวแจกผลปีศาจ เนี่ยเนี่ยก่อนเนี้ยเกาะกลางเนี่ย ผมอะพยายามจะมาตีบอสเกาะเนี้ย ตีบอสเกาะนี้แต่มัน ไม่รู้อะไม่รู้เขาเอาออกไปหรือยังนะ ผมไม่รู้ไงเพราะผมไม่ได้ค่อยแบบ อ่านที่เขาประกาศออกมาผมไม่ค่อยดูเลย เพราะผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปตรงไหน เนี่ยผมเข้ามาทีไรอะ เซิร์ฟ วี ไอ พี เซิร์ฟอะไรก็ตามเหอะ ไม่มีไม่มีบอสไม่มีเลยสักรอบ ไม่มีเลยอะ ใครมันพิมพ์อะไร What ว้าว อือฮึ อือฮึคนเดิมปัก หมุด เปลี่ยนแล้วปักหมุด เขาจะคิดว่าผมจะซื้อเนี่ยผลแบบ ผมมีตังเยอะเขาอาจจะคิดว่าผลนะผมอะ ผมมีตังเยอะใช่ไหมเขาก็เลยจะซื้ออะซื้อปุ๊บ เอ้ยเขาก็เลยจะคิดว่าผมจะซื้อแบบผลแบบดีๆให้เขาไง ดีให้เขาแล้วก็ก็ส่งตรงเนี้ยแล้วก็พิมพ์ชื่อ มีคนหนึ่งอ่ะเป็นเขาอะ เขาเป็นลูกศิษย์ผมอ่ะ เอานะเอ้ยเดี๋ยวเอามา เขาเป็นลูกศิษย์ผมใช่ไหมเขาสุ่มได้ผลบาเลียเนี่ยผลเนี้ยผล ผลสีม่วงๆเนี่ยที่มันเป็นโดมเลยเนี่ย ผมเรียกว่าผลบาเลียนะ เขาแบบสุ่มแบบแล้วมันแบบ เวลาศัตรูอะเราเลเวลเยอะกว่าศัตรูใช่ไหมเราไปตีศัตรูอะ ตีศัตรู แล้วตัวมันจะตีเราเข้าไง เขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยากใช้อ่ะแต่มันราคาแพงมากเขาไม่ค่อยอยากใช้ใช่ไหม เขาก็เลย เปลี่ยนมาใช้ผลน้ำแข็ง ผมแบบ ถ้านายไม่ใช้นายก็เอามาให้เราดีกว่าไหม มันตามตื้อไอ้นั่นมันตามตื้อไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า มันน่าจะตามตื้อมันน่าจะตามไม่เลิก แล้วก็มีลูกศิษย์ผมมีคนนึงมีสองคนนั่นแหละลูกศิษย์อะแต่ ผมไม่รู้นะว่าสร้างแค่นั่นไงมันตามตื้อไม่เลิกจริงๆด้วย โอ้ย ลูกศิษย์ผมสองคนอะมัน ตอนนั้นอะผมผมก็ไม่ได้รับมันเป็นลูกศิษย์หรอกเพราะว่าผมไม่ได้บอกมันไง ผมไปถามมันว่า นาย เราเอ้ยผมไปบอกมันว่ามีใครจะเอาผลไหมเราจะสุ่มผลปีศาจให้ เราก็เอ้ยผมก็สุ่มผลปีศาจให้แล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะมันก็แบบมารอ มารอกันเพียบเลยเพราะว่ามันคือผลพระไงผมไม่ใช้ไงเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดผมพระผลพระ เพราะผมเคยใช้แล้วผมใช้ไม่เป็นผมใช้ไม่ถนัด นั่นแหละมันก็คือแบบผมก็เลยรอแบบรอคนมา มันก็กระโดดกระโดดกันแย่งกันแย่งกันใหญ่เลยแย่งกันใหญ่เลยแล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะมันได้แต่ไม่ใช่ลูกศิษย์ผมนะไม่ใช่นะมีคนหนึ่งมันได้แล้วมันแบบดีใจแล้วลูกศิษย์ผมแบบตอนนั้นยังไม่ใช่ลูกศิษย์ผมมันเศร้าเลยมันเศร้าโซแซดมาก มันแบบเศร้าเลย เพราะมันแบบไอคนนั้นอ่ะที่มันได้อ่ะมันดันคนที่มันได้อ่ะมันดันมีผลพระ มันใช้ผลพระ แล้วไอ้คนนั้นมันก็เอามาให้ลูกศิษย์ผม ใช่ไหมให้ลูกศิษย์ผม เสร็จปุ๊บลูกศิษย์ผมก็แบบดีใจไงดีใจจาก so sad กลายเป็นแบบ happy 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 เลย แบบมันก็ดีใจแล้วผมก็บอกมันไปว่าได้ผลดีอ่ะแล้ว ได้ผลพระเนี่ยเอาไปช่วยคนอื่นนะอย่าเอาไปรังแกคนอื่น มันก็บอกโอเคโอเคโอเค เพราะว่าผมเคยเป็นไงได้ผลดีอ่ะ แล้วไปฆ่าคนอื่นตีคนอื่นมั่วซั่วตัวเหลหมดเลยมั่วซั่วมั่วซั่วหมดเลยใช่ไหมแล้วไอ้คนที่ผมไปตีอ่ะบางคนอ่ะ ไม่อยากจะพูดเลย มันดัน มันตีผมทีเดียวตายอ่ะ แล้วคือแบบผมตีมันไม่เข้าเลย คือ พูดไม่ออกเลยฮะ ทำไมไอ้โป๊เปล่า มาดิดาบเดียวกันอะมาดิดาบเดียวกันนะตีไม่เข้าด้วยอะเยี่ยมเลย นี่เนี่ย ตอนแรกผมไปใส่โค้ดแบบหาโค้ดไง แล้วผมแบบไปเจอโค้ดหนึ่งอะเนี่ยโค้ดหนึ่ง มาปุ๊บผมก็ใส่ปุ๊บ ผมใส่ปุ๊บอะแล้วมันไม่รู้โค้ดอะไรนะจำไม่ได้มันทุกอย่างอะเป็นศูนย์หมดเลยเอ้ยเป็นหนึ่งหมดเลยผมก็ต้องมานั่งกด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 ผมมีเป็นพันอะ มันน้อยนะถ้าเทียบกับคนอื่นอะมันน้อยนะของผมเนี่ย น้อยมาก แล้วผมจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งให้ไม่ไม่อยากจะพูดเลยแบบ คือแบบ พูดแล้วแบบโมโหทุกทีเลย คือเรื่องหนึ่ง เรื่องคนอะที่มันเป็นอันดับหนึ่งอะค่าหัวมัน สองล้านห้ากว่า แล้วดูค่าหัวผมสิ ผมไม่ค่อยอยากฆ่าคนอะ ไหนอะเนี่ยดูดิ ดู นี่ แล้วมันก็มาด่าคนเขาเสียว่าไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ผมเลยแบบหัวร้อนไง ผมเลยไปตีมันทีนึงโอ้โหเลือดมันหายไปครึ่งหนึ่งอะ มันเกือบตายอะแล้วมันปล่อยพลังใส่ผมทีนึงอะเลือดผมแดงอะเหลือนิดนึงอะ เพราะว่าผมอัพเลือดน้อยด้วย แล้วแบบผมแบบแบบต้องเปิดอันติเลยแบบปุ้ม ใช้อันสุดท้ายเนี่ยอันนั้นน่ะอันนั้น เปิดใส่มาเลยปั๊ม มันเลือดแบบ สีแดงเหมือนกันเลยเอ้ยมันเลือดก็ยังไม่เข้าสิ มันเลือดแบบเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วผมก็แบบ โจมตีมันเลยแบบใส่ยับเลยปัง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 โจมตีมันแบบ ยับเลยอะ คือ ที่ผมได้กลับมาคือ damage มัน ไม่เข้าเลย ใช้พลังอะมันไม่เข้าเลยมันต้องใช้ดาบตีมันอย่างเดียวอะ ไม่มันไม่เข้าเลยแล้วมันใช้ผลสายฟ้าไง มันตีผมมันใช้แบบผม ใช้ผล สายเอ้ยมันใช้ผลสายฟ้าตีผมแบบยับเลยอะยับแบบ เหมือนมันมีกระดาษแผ่นหนึ่งอะแล้วมันก็กำอะ กำกระดาษแบบทำให้มันยับที่เหลือชี้กำกระดาษ กำกระดาษแล้วแบบเหมือนมันเอาแบบที่เราทำแบบกำกระดาษเยอะๆเหมือนไอ้พวกบูลลี่อะแล้วมันก็ปาหัวใส่เพื่อนอะนั่นแหละแบบเดียวกันเลยมัน สู้มันฆ่าผมยับเลย เอาผมสู้กับมันไม่ชนะไง มันด่าผมเลยไอ้ไก่ มันด่าผมอย่างนี้เลย โอ้พระเจ้า เจ้าแล้วผมผมแบบ ไปเรียกเดี๋ยวผมบอกมันว่าผมไปแอดมันมาผมบอกว่ารับแอดดิเดี๋ยวไปเรียกพี่มาก่อนตอนนั้นประมาณห้าทุ่มค่ะ พี่ผมคนนึงอะ นั่นแหละ พี่คนพี่ผมคนนึงอะคนนึงก็หลับไปแล้วอีกคนนึง ผมก็ไปทักแชทบอกว่าพี่พี่พี่ตื่นเร็วตื่นเร็ว มีมีคนมันฆ่าผมมันแล้วมันก็ด่าผมว่าไอ้ไก่ด้วยพี่ผมก็หลับไม่สนใจอะไรเลย แล้วอีกผมไปบอกพี่คนหนึ่งที่กากกว่า พี่คนแรกที่ผมไปบอก ใช่ไหมผมไปบอกมันปุ๊บ บอกพี่ผมปุ๊บ พี่ผมอะ ไปบ่นน้ำแข็งไงแต่เขาโหดมาก ผมก็เลยไปบอกเขา เขาเลเวลประมาณสองร้อยกว่าตอนนั้นตอนนี้เป็นพันแล้ว เลเวลอะเป็นพันแล้ว อืม ครับผมไปบอกเขาปุ๊บผมก็บอกว่า เจอเอ้ย พี่พี่พี่ ไป ไปสู้ให้หน่อยมันมีคนด่าผมว่า กายไอ้กายมันด่าคนทั้งเซิร์ฟแล้วมันฆ่าคนทั้งเซิร์ฟทีเดียวแบบแล้วมันก็ด่าว่าคนที่ คนที่ฆ่าคนที่เราฆ่านั่นเนี่ยคือคนที่กาก คือหนึ่งในนั้นคือผมด้วย เมื่อกี้พ่อเรียก ใช่ไหมแล้วแล้วเดี๋ยวเราต่อเดี๋ยวเล่าต่อเลย มันอ่ะมันบอกว่า คนที่ฆ่าได้เนี่ยคือคนที่กากคือหนึ่งในนั้นคือผมด้วยไง แล้วผมไปบอกพี่เลยพี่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  มีคนมันฆ่าคนทั้งเซิร์ฟทีเดียวเลยมันโหดมากค่าหัวมันสองแสนเอ้ยสองล้านห้า คือแล้วเทียบกับผมดูดิ ผมสองแสนสองแสนกว่าๆเองตอนนั้นอ่ะผมไม่ค่อยฆ่าคนเนี่ยเพราะแบบ ไม่คือผมไปฆ่าคนอ่ะผมก็กลัวคนหัวร้อนไง ผมกลัวคนหัวร้อนเพราะเวลาเขามาฆ่าเรากลับเนี่ยเราก็หัวร้อนถูกไหม ก็หัวร้อนกลับ มันก็ต้องนี่ มันก็ต้องหัวร้อนอยู่แล้วเวลาเรากำลังฟาร์มไง แล้วก็มีคนเหนือแบบ เป็นแบบ อันเนี้ยเป็นแบบวีรบุรุษนะสุดท้ายอะ ปิ้วปัง ผมโดนลัด ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันขึ้น ใช่ไหม ใช่ใช่ ใช่เลยเอาไหม ตอนแรกมันขึ้นอยู่ผมต้องฆ่ามันแล้ว เฮ้ยนม พีพีกันสิ ไม่ไม่ต้องมาหายไม่ต้องมาหาย ไม่ต้องมาหายหายแอนซีหรือไงเคยเล่นเหรอ ฮะ ฆ่ามันไม่ได้ พิมพ์ตอบกลับเลย เออมามาเด้มาเด้มา อันติมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจุดอุ้ยสองร้อยเอง อุ้ยพลังมันใช้ผลแสงด้วยป่ะน่ะใช่ไหมอ๋อผลมืด นี่เนี่ย แตก เก่งกว่ามันอีก เยี่ยเยี่ย รับหมด ไปไหนแล้วอ่ะ หายเฉย แพ้เราผ่านใช่ไหมนี่ อืม ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกที่มันอยู่เกาะภูเขาไฟมันจะมี เนี่ยเขาเรียกอะไร ฮาคิ คิฮาคิที่มือแต่ผมมีฮาคิที่เท้า แต่ผมอะไปซื้อเนี่ยราคาฮาคิที่ตัวใช่ไหม ราคาหนึ่งละเอ้ยหนึ่งแสนบาทอะผมไปซื้อซื้อไม่ได้ไม่รู้ทำไมอะ ผมซื้อฮาคิที่เท้ามาแต่ผมยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมเราซื้อฮาคิที่ตัวไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฮาคิที่ตัวผมไม่รู้อะ มันซื้อยังไง โอ้โอ้ my god คลิปนี้ถ้ามีเสียงรบกวนก็ ขอขออภัยด้วย พ่อผมล้างเท้า พ่อเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ที่ทำงานพ่อผมมีคนติดโควิดเยอะมาก แต่พ่อผมก็ไม่ติด แล้วพ่อผมก็ชอบบอกว่า พ่อผมติดพ่อติดโควิดแล้วนะลูกพ่อติดโควิดแล้วนะติดโควิดติดโควิดติดโควิด บางวันอะพ่อแบบ มีอาการเนี่ยมีอาการแบบบ่งบอกว่าเป็นโควิด แต่มันก็ไม่ได้เป็นหรอก มันก็ไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นแล้วพ่อผมก็ ผมก็บอกเอ้ยพ่อบอกว่าชอบ หนูก็เลยบอกเอ้ยผมก็เลยบอกไปว่า ชอบบอกว่าติดโควิดนะใช่ไหมคราวนี้แหละติดจริงแน่ ผมพ่อฮะ ไอ้พวกแกพูดใหม่สิ เฮ้ยเฮ้ยนี่คือศึกแย่งชิงกล่องเพชรโอ้มันเอาไปเถอะ เอาไปแล้วแบบนี้มันเอาไปแล้วนี่ ไอ้บอสอะบอสที่มันอยู่เกาะน้ำแข็งอะมันคือบอสตัวไหน มันมีสองตัวบอสเลเวล เจ็ดสิบเอ้ยมันบอสเลเวลสองร้อยกว่ามั้ง แล้วก็บอสอีกตัวหนึ่งอะมันจะเป็นในถ้ำที่มันซื้อฮาคิ มันจะมีประตูหนึ่งอะมันปิดไว้อะจะพาไปดู เป็นอันหนึ่งอะผมไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงอะ เอาผิดทาง สวยละ สวยละสวยละสวยละสวยสวยสวยโอเค ทางไหนวะ เออ เดี๋ยวพาไปดูสักครู่สักครู่ นี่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  นี่มันมีบอสตัวที่หนึ่งนี่บอสตัวที่หนึ่งก็กากาก ไม่กากมันก็โหดอยู่สำหรับผม ว้าววะ เดี๋ยวเจอ ดีทั้งคนในป้าย นี่ นี่ไง เฮ้ยอย่าล้าดิอย่าล้าดิอย่าล้าดิ ไอพวกชอบล้า อัพ skill ส่วนใหญ่ผมจะอัพแต่ผลปีศาจ เพราะว่าผลปีศาจอ่ะมันจะช่วยประหยัดการเล่นด้วยไง มันจะช่วยประหยัดการเล่นเยอะ นะ มัน มันคือประตูตรงเนี้ยผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ ผมจะเข้าไป จะเข้าไปดูอ๋อมันคือบอสตัวนี้ โอ้ยเลเวลเจ็ดร้อยถอยด่วน โอ้เลเวลเจ็ดร้อย โอ้ my god เลเวลเจ็ดร้อย อ้าว โอ้ my god ทำไมแต่งตัวเหมือนก้าใน Free Fire เอ้ยไม่เหมือนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าคลุมอันนี้ด้วย ว้าวว้าวผ้าคลุม ไม่มีกล่องเหรอ ไม่มีกล่องไม่มีกล่อง ถ้าคนถ้าคนที่ใช้วาร์ปมามันจะตีไม่เข้า ไม่รู้ทำไมอ่ะเซ็งมากเลยอ่ะ แต่ทำไมมันตีเราเข้าอ่ะเนี่ยดูดิ ไม่แฟร์เลยอ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะวาย ไม่แฟร์อย่างตู่ ไม่แฟร์ระดับ epic ไม่แฟร์เลย ไปเกาะนู่นดีกว่า บอดี้ปะดำบัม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 บอดี้ปะดำ มันอาจจะเบอร์เบอร์หน่อยเพราะว่าผมใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่ง มาผิดทางอีกแล้วเนี่ย ฉันมาผิดทาง ฉันมาผิดทาง ถูกทางผิด นั่นนี่เกาะที่เราต้องไปมันอยู่ทางนู้น โอ้ตายดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีหวังอยู่มีหวังอยู่ มีหวังอยู่ฟืบ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่สอง เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ยไปผิดทางหรือเปล่า ตรงไปเอาเอามันกดหน้าลงด้วยอ่ะเยี่ยมไปเลยอ่ะ มันกดหน้าลงกดหน้าขึ้น ทำไมไม่มีเกาะเลยอ่ะ ไม่ไม่มีเกาะเลยอ่ะ โอ้ สูงจัด โอ้โหเกาะที่เราต้องไปมันอยู่ข้างหน้านู้นน่ะ ไม่ ไม่ ข้างหน้า จะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่เกาะนี้ ใช่ไหม ใช่ เกาะนี้เลยเกาะนี้ถึงแล้ว ช้ามาก มันคือบอสตัวนี้ที่ไม่มีใครสนใจมันเลย ไอตัวที่มันจะประหารลูฟี่เนี่ย แล้วตีไปแล้วเหรอ น่าจะตีไปแล้วตอนต้นคลิป ตัวที่มันประหารจะประหารลูฟี่มันอยู่ ตรงที่ ที่ตรงที่ที่มันจะประหารลูฟี่มันอยู่ตรงไหนอะ ในที่สุดอะมันก็มาอย่างนี้เลยมันก็เลยสมมติว่าตรงนี้คือที่ประหารใช่ไหมมันกำลังประหารเลย เชี่ยมันไม่ใช่ดาบมันไม่ใช่ใช้ดาบนะ เดี๋ยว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 เก็บกล่องก่อน มันกำลังประหารลูฟี่เลย ลงมาเป็นแท่นหอคอยอะไรทุกอย่างนะกำลังประหารเลยเอีย กุ้ง แล้วก็มีกองทัพเรือเรือเยอะมากมาแบบ ทั้งเจ็ดคนในตำนานเรือมาเพียบ มาหมดเลย มาหมดเจ็ดคนในตำนานอะ แล้วมันก็ ลูฟี่ก็บอกฉันไม่รอแล้วแหละแล้วมันก็ ยิงมันยังแบบจะถึงคอละ ทุ่มอยู่ดีๆมีสายฟ้าผ่ามาปุ้ง ทำให้หอคอยมันค่อยๆเอียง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  ปุ้งหอคอยคว่ำ แล้วไอ้คนนั้นอะมันก็โดนสายฟ้าแบบ ยับเลยตุ้ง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 แล้วมันก็ตาย น่าสงสารเขานะครับ ทำไมคืออะไรอะ ที่ซื้อผลเหรอ อย่าง นายขายอะไร นายขายอะไร นายขายอะไรอะ quest เหรอไม่น่าใช่ นี่คืออะไรไม่เคยขึ้นไปดู ปั๊บปั๊บอ่ะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ มีกล่องมะ ตายดีกว่าไปเกาะอื่น ตาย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  ฮะ แบ็ค คลิปมันน่าจะ ยาวเกินไปแล้วยี่สิบแปดนาที อ่านั้นจบคลิปเลย ไปหาที่จบคลิปดีๆดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ